สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับ Mercedes-Benz C สองร้อย Kompressor ปี ศูนย์สาม สองศูนย์ศูนย์สาม นะครับ ราคานี่คือแบบ รถสวยด้วยนะ ไม่มีชน ราคา หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท สดเท่านั้นนะฮะ อย่าต่อ ถือว่าให้เกียรติกันนะฮะ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท C สองร้อย Kompressor สีบอลสีเดิม รถเดิมมาก รถเดิมบางนางบวชนะฮะ <coughs> รถเดิมมากสีสีบอลบอลเงินอ๋อประตูปิดไม่สนิทนะครับพอดีผมถ่ายรูป ผมถ่ายภาพนิ่งเมื่อกี้นะครับ ไม่มีอะไรประตูปิดไม่สนิท เพราะว่าเราถ่ายภาพนิ่งเมื่อกี้ แล้วก็สายเข้า ก็เลย <coughs> C สองร้อย Kompressor สองศูนย์ศูนย์สาม เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะฮะ แอร์แบ็กโอ้โหสิบใบ อย่างนี้ แอร์แบ็กสิบใบแน่ ประตูสี่บาน ประตูสี่บาน แอร์แบ็กสี่ใบ คอนโซลหน้าแผงนวมสองใบเป็นหก เสาหน้าซ้ายขวาเป็นแปด โน่นเสาหลัง ซ้ายขวา เสาหลังซ้ายขวาเป็นสิบ ใครซื้อไปนี่รีบทำลายระบบแอร์แบ็กทิ้งก่อนเลยนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณชนอะไรนิดๆหน่อยๆ แล้วแอร์แบ็กระเบิดสิบใบนี่ผมบอกเลยเป็นแสนนะฮะสิบใบนี่คุณไปทำนี่เป็นแสน เป็นหมื่นเป็นแสนอ่ะนะฮะรีบรีบเอาออกนะฮะระบบแอร์แบ็กนะครับ เพราะว่ามันไม่เสถียรเพราะว่าถ้ารุ่นใหม่ๆก็คือขับคนเดียวระเบิดคนเดียว แต่รุ่นเก่าๆนี่ขับคนเดียว ขับคนเดียวระเบิดรอบรอบคันนะฮะ ต้องต้องรีบเอาออกนะครับ แนะนำเลยว่าระบบแอร์แบ็กนี่เอาออก เพราะว่าคุณขับระวังอยู่แล้ว แล้วมันสมรรถนะของรถก็ดีอยู่แล้วเนี่ยตั้งแต่ป้ายแดงมาไม่เคยชนเลย เห็นป่ะสติ๊กเกอร์เดิม เม็ดอาร์คเดิมๆสติ๊กเกอร์นี่เดิมมากไม่เคยพ่นสีนะฮะฝากระโปรงเดิมไม่เคยพ่นสีอย่างว่านะฮะเมอร์ซีเดสเบนซ์คันละสองล้านกว่าบาทนะฮะคันละสองล้าน ก็สมรรถนะต้องดีอยู่แล้ว นี่เครื่องยนต์นะครับ เสียงจะดังหน่อยเพราะ iPhone มันจะชัด Airbag เอ บี เอส Airbag สิบใบนี่ผมแบบโคตรจี้เลย เฉพาะ Airbag นี่ก็เกินแล้ว คุณเบิกห้าง Airbag สิบใบนี่แม่งเกินแสนหกอ่ะนะไฟหน้าใสๆนะครับ เครื่องยนต์นิ่งๆนะครับ ไม่มีความร้อนความร้อนไม่เดินแอร์เย็นเจี๊ยบเราเรา test แล้วนะฮะหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาทนะครับ สดเท่านั้นจัดไฟแนนซ์ก็ได้ครับ จัดไฟแนนซ์ก็ขอขายแสนแปดห้านะฮะแต่สดดีกว่าครับ จัดไฟแนนซ์ผมว่าพี่จะรอหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาทนะครับ อย่าต่อรองนะฮะถือว่าให้เกียรติกันแอร์แบ็กสิบใบก็เกินแล้ว แอร์แบ็กสิบใบก็เกินแล้วไปดูภายในกันหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาท รถเครื่องพันแปดร้อยซีซี ดูระบบเดเบาะไฟฟ้า เบาะไฟฟ้านะฮะใช้งานได้ปกตินะครับ เบาะไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะครับ หมอนขึ้นลงปกตินะครับ หมอนขึ้นลงปกตินะครับ หมอนขึ้นลงปกตินะฮะ แล้วก็เดินหน้าถอยหลังปรับเอนนอนนะฮะปกตินะครับ เบาะไฟฟ้าแอร์แบ็กสิบใบ เบาะหนังนะครับโอ้โหแอร์เย็นเจี๊ยบ แอร์เย็นเจี๊ยบนะฮะเบาะหนังกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกโอ้ย สองล้านกว่า สองล้านกว่าไม้นะครับไม้ยังใสๆอยู่เลยเห็นปะใสกริบไม้ใสกริบกล้องหลังมีหมดนะฮะ กล้องหลังมีพร้อมนะฮะเนี่ย เอส เอส คู่หน้ากับพวงมาลัยก็สองใบเสาซ้ายขวานะฮะเสาหลังซ้ายขวาสิบใบหงายท้องเลย นะฮะโอ้โหสภาพสดสด อันนี้สดอยู่สดอยู่ลายมงลายไม้สดอยู่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทรถ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี C สองร้อย คอมเพรสเซอร์นะฮะก็ราคาไม่อยากจะเปรียบเทียบกับยี่ห้ออะไรนะฮะแต่อันนี้ยี่ห้ออะไรก็รู้ๆกันอยู่นะครับราคาก็ไม่อยากจะเปรียบเทียบกับยี่ห้ออะไร แต่อันนี้ยี่ห้ออะไรก็รู้ๆกันอยู่ Mercedes-Benz C สองร้อย Compressor นะครับ กริบๆสีเดิมๆบางๆนะฮะ สีเดิมบางไม่มีชนเอาดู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 ไม่ดูฝาท้าย ไม่ดูฝาท้ายโอ้ยจะสี่นาทีจะห้านาทีเหรออะไรโล่งๆไม่เคยติดแก๊สนะฮะโล่งๆไม่มีแก๊สนะครับอ่า เบาะหลังเบาะหนังนะฮะกับเบาะหนังเอ้ยดูไปแล้วรอบหนึ่งนี่ แอร์หลังนะฮะครบครบ full full option ระวังมิจฉาชีพด้วยผมขายแสนหกเก้ามิจฉาชีพก็จะไปลงแสนสองแปดหมื่นเก้าหมื่นพวกคุณก็โอนจองมาให้เขาห้าพันก็เรียบร้อยโรงเรียนจีนนะฮะฝากระวังด้วยมิจฉาชีพเยอะฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามนะฮะของเราไม่เอาเปรียบผู้บริโภคนะครับ